พร้อมครับ ครับพี่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ลิขสิทธิ์ซีเกมครั้งเนี้ย ได้มีการพูดคุยยังไงบ้างครับ
ผมจะเดินทางไปที่กัมพูชานะครับวันที่ 20 แล้วก็ 21 กลับมานะครับ ในพิธี พระทานไฟพระฤกษ์นะครับ เราก็จะบอกกับเขาตรงๆนะฮะว่า ราคามันมากเกินนะครับ มันสูงเกิน แล้วก็ วันนี้ได้รับหนังสือจากการกีฬา ขอให้ทางโอลิมปิกได้เป็นคนดำเนินการ ซึ่ง มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เราไม่มีงบประมาณไปทำนะครับ มันก็เป็นคือ ทุกชาติเนี่ยโอลิมปิกแต่ละชาติเนี่ยก็จะมอบหมาย ให้ใครได้รับ ลิขสิทธิ์การถ่ายทอด เช่นเรามอบให้กับตอนนี้ True นะครับ แล้วก็ให้ T-Sport งั้นสองหน่วยงานเนี่ยก็ต้องเป็นคนเจรจากับคนที่เขาจะมาขาย ว่าอ้าวคุณจะซื้อกันยังไงอะไรยังไงนะครับ แล้วก็จะมีกี่ provider ของเราเนี่ยเข้าใจว่า T-Sport ไปเอา TV Pool มาด้วย ฉะนั้นมันก็จะประกอบด้วย TV Pool 5 ช่อง ไอ้นี่อีกช่องหนึ่งก็เป็น 6 ช่อง บวกกับ True เป็น 7 ช่อง ก็ต้องไปว่ากันกับคนที่เขามาขาย คนที่มาขายเนี่ยปกติเนี่ยถามว่าคนมาขายมาจากไหน ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดเป็นของสหพันธ์มนตรีซีเกม แต่ทุกครั้งที่มีซีเกมมาเนี่ยเราจะยกให้กับ ผลประโยชน์นะครับ ให้กับเจ้าภาพ งั้นเจ้าภาพก็เป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้ทุกครั้ง เขาก็จะมีเงินเหลือที่จะมา run ซีเกม โอลิมปิกแต่ละชาติเนี่ยเมื่อมอบให้ไปแล้วก็เป็นหน้าที่ของคนที่เป็นคนถ่ายทอดอะต้องไปว่ากัน ตอนซีเกมที่ประเทศ เวียดนาม แทบจะไม่ได้เก็บเลยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นมีโควิดนะครับ ก็ ปกติซีเกมแต่ละครั้งนี่ก็เก็บไม่น่าจะเกินสัก 3-4 ล้านบาทอะไรเงี้ยนะครับ ของทุกชาตินะฮะ เราแบ่งกันเป็น3 tier tier ใหญ่สุดก็คือ tier บน ก็ประกอบด้วยไทย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ มาเลเซีย ตอนนี้มีฟิลิปปินส์มาอีกอัน เป็น 5 ชาติเนี่ยจ่ายมากสุด tier 2ก็จะลดหลั่นลงไป tier 3ก็คือประเภทพวกตีมอร์ลาวพวกนี้นะครับ งั้นไอ้ตรงเนี้ย กัมพูชาเจ้าภาพเนี่ยดันไปมอบ สิทธิ์ให้กับกลุ่ม ของคนมาจากมาเลเซีย มาเป็นคนมาหาเงิน โดยตั้งเป้าว่าจะให้เขาเท่าไหร่ นะครับ ก็เหมือนธุรกิจอย่างเงี้ยครับ ผมก็ได้บอกเขาไปแล้วเตือนเขาไปแล้วกับวัดจำเริญว่าไม่มีใครซื้อหรอก แต่ได้ทราบมาภายในนะฮะว่าสิงคโปร์เขาซื้อ500,000ผมก็บอกโอ้500,000นี่ผมว่าแสนไทยแสนเหรียญไทยผมว่ามันก็มากแล้วนะครับทำไมจะเราไปให้เขาถึง500,000ก็เนี่ยเดี๋ยวจะไปคุยกับเขาเรื่องนี้ด้วย นอกจากเรื่องที่ไปร่วมงานกับไปพระฤกษ์นะครับก็ยังไม่รู้จะออกมายังไงแต่ว่า มันไม่ใช่หน้าที่โอลิมปิกแล้วมันเป็นหน้าที่ของเอกชนนะครับที่ต้องไปว่ากันนะครับ ถ้าจะให้โอลิมปิกมารับผิดชอบเนี่ยผมว่าก็ไม่ต้องถ่ายทอด เพราะว่ามันไม่จำเป็นนะฮะถ้าเขาคิดขนาดนี้เนี่ยถ้าเราไป support ก็เท่ากับเราไปสนับสนุนสิ่งที่มัน ไม่มีเหตุผลนะครับ ประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ปีหน้าที่ปีอีก2 ปีเนี่ย เราเป็นเจ้าภาพเนี่ย เหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นเด็ดขาด ให้สบายใจได้เลยครับเพราะว่าโอลิมปิกไทยจะไม่ยอมให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วเราก็จะวางมาตรฐานไว้เลยว่า เราจะเก็บครั้งละเท่าไหร่ นะฮะตอนนี้เราแก้ธรรมนูญ ต่อไปนี้เราจะวางมาตรฐานเลยว่าเจ้าภาพจะเก็บได้ไม่เกินเท่าไหร่ นะครับต่อประเทศในแต่ละ tier นะครับ ไม่ใช่ไปพูดแบบภาพฝันน่ะ มาขายไทย1 ล้านเหรียญ แล้วลดให้เหลือ800,000อย่างเงี้ย ผมว่ามันทุเรศอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เพราะตอนนี้มันมีสื่อที่มาโดยโทรศัพท์อะฮะ มันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้เปิดโอกาสให้เขาทำอย่างนี้ได้ เขาคิดว่าโอ้ถ้ามีโทรศัพท์อย่างนี้ก็คุณจะได้เงินมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้สื่ออย่างพวกเราเนี่ยครับทุกคนเนี่ย เราไม่มีปัญญาไปหาโฆษณาหรอกครับ นะครับที่จะมารองรับ ฉะนั้นอันเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่ ต้องพูดกันเยอะเลยนะฮะในซีเกมแต่จากซีเกมประเทศไทยนะครับครั้งหน้าเหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลยครับ
แล้วถ้าเกิดว่าจะไม่มีการซื้อลิขสิทธิ์เนี่ยจะเป็นวัดแทนหรือเปล่าครับ
ถ้าไม่มีการซื้อลิขสิทธิ์ตอนนี้เขาเสนอ800,000ก็ถ้าคุณจะเอาสัก200,000ก็ต้องมาว่ากันว่าการกีฬาจะหาเงินจากไหนเพราะว่าการกีฬาเป็นสปอนเซอร์หลักนะก็อาจจะต้องไปแบ่งกับ True แล้วก็แบ่งกับทีวีพูอะไรแบบนี้ครับ ก็อันนี้เป็นหน้าที่เอกชนแล้วฮะ เพราะว่าโอลิมปิกจะไม่ดีลเรื่องธุรกิจเลยฮะ แต่ว่าจะให้ช่วยอะไรก็บอกมาแต่ตอนนี้ผมจะพยายาม ทำนอกเหนือจากโอลิมปิกก็คือในฐานะที่เป็น CEO ซีเกมนะครับผมก็จะไปพูดกับเขาว่าคุณเอาเรื่องอย่างเงี้ยมันไม่มีเหตุผล นะครับว่าจะเอาราคาอย่างนี้นะครับแล้วก็คนประเทศไทยเขาก็รับไม่ได้ผมก็จะบอกเขาตรงๆอย่างนี้ครับนะครับ จะพยายามเอาให้ดีที่สุดแล้ววันที่ 21 ผมก็จะมาเรียนให้ได้ทราบกันแล้วกันแต่มันไม่ใช่หน้าที่ผม ของไทยนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยเนี่ยต้องถามกับท่านศาสตราจารย์เจริญวัฒนศิลป์ท่านรับผิดชอบBroadcasting Committee นะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นหน้าที่ของท่านนะครับแต่ว่าเราก็พูดได้แค่เท่าที่เราจะพูดว่าเราจะมอบให้ใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วโอลิมปิกได้ลงมติไปแล้วว่าเราให้กับ True แล้วก็ให้กับ T Sport ส่วนตอนหลังผมไม่ได้ทราบว่า T Sport เนี่ยมา จะพยายามให้กับ ทีวีปกติด้วยก็คือ ทีวีพูครับ ก็ ครั้งนี้ก็คงสนุกครับเพราะว่ากีฬาก็เยอะแล้วก็เป็นกีฬาที่ตื่นเต้นนะครับ โอเคนะครับ ขอบพระคุณครับ
ครับผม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 ครับ